สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนเพจทุกท่านนะคะ
จ้ะ
สำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้ก็จะมาลดเชิงพาณิชย์ทั้งสองคันนะคะ
อืม
ของกฤษฎากู๊ดคาร์เดี๋ยวก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูตัวเบนซินกันก่อนดีกว่า Vigo ตัวเบนซินปี
จ้ะ ได้เลย
สองพันสิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท แล้วก็ที่สำคัญเป็นตู้เย็นนะที่เก็บอุณหภูมิความเย็นที่ไม่ต้องใช้ความเย็นฟิตคือไม่ต้องแช่ของสดนะไม่เหนียว
อ่า ค่ะ เออใช่
ยาได้นะพวกยารักษาโรคก็ได้นะคะแล้วก็ขนมปังได้อะไรพวกนี้ใช่ที่ไม่ต้อง
อืม ก็คือเอาเป็นแบบ ไม่ต้องแข็งไม่ต้องฟิต
ไม่ต้องแช่แข็งเอาเหมือนกับอุณหภูมิแค่พอประมาณตู้เย็นประมาณนี้
อืม หรือว่าผักเบาๆให้มันแบบอมความเย็นแค่นั้นเองนะคะ
ผักใช่พวกผักพวกอะไรพวกนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบเอ็ด เรียบร้อยนะคะ คุณสามารถที่จะจัดได้เต็ม คันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาทเอง
ค่ะ
นะคะ เอาไปเลยค่ะ ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน นี่เราคิดจากฟรีดาวน์พี่เดือน
จ้ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องใช้เงินออกรถคุณก็ผ่อน
ใช่ค่ะ
ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนคาโก้บ็อก
ทำนะคะ
ทำมาอย่างดีตู้เท่าไหร่เนี่ยพี่
ค่ะ โหตู้เยอะนะหลายแสนนะ
เออ ตู้แพงนะ
ใช่
จะบอกให้ตัวเนี้ย คุณบางบางตู้เนี่ย คุณไม่สามารถที่จะซื้อซื้อไปเนี่ยบางทีเอาของไว้ข้างในเนี้ยไม่ได้ แต่อันเนี้ยเขามีกุญแจ คุณไม่ต้องกลัวว่าขโมยจะมารื้อหรือว่ามาขโมยไปหรือเปล่า มันมีตัวล็อกให้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ดูสิทำมาอย่างดี อันนี้จะเป็นสแตนเลสเลยนะคะ ข้างในจะเป็นพื้นเรียบนะ นี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นตัวตู้เย็นนะคุณสามารถที่จะใส่ของเบาๆที่ไม่ต้องแข็งมาก
ค่ะ ใช่ และความสูงของตู้น่าจะประมาณเมตรหกสิบ
หกเมตรหกสิบ
นะเมตรหกสิบนะและที่สำคัญตู้สามารถเปิดได้สองด้านนะด้านหลังกับด้านข้างนะคะตรงนี้นะคะค่ะ
อ่า ด้านนี้ อ่า ถ้าสมมุติไม่ใช้แอร์ก็ได้ เอาไปเป็นตู้ทึบเผื่อเอาไปวิ่งพวกเซเว่นขนขนม
ไม่ใช่ใช่ค่ะ ตู้ธรรมดาก็ได้ใช่ ขนใช่ขนได้หมดนะขน
ก็ แอร์ก็ไม่ต้องเปิดใช่ปะ
ใช่ก็ไม่ต้องเปิดเพราะว่าตอนนี้เราสามารถควบคุมมันได้อยู่แล้วนะว่าเราจะใช้งานมันหรือไม่ใช้นะคะตรงนี้
เออ อืม ค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นตัว ตัวคอนโซลหน้านะคะ ไม่มีริ้วรอย
ค่ะ
นี่ดูเห็นไหม ให้คุณลูกค้าดูเพราะว่ารถคันนี้นะคะ เรายังไม่ล้างไม่มีทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น เพราะบอกแล้วกฤษฎากู๊ดคาร์ให้คุณลูกค้าดูสภาพเดิมๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องกันไปโชว์กันว่ามันเป็นยังไง
รถตัวนี้บอกก่อนนะว่าเพิ่งเข้ามานะคะที่กฤษดาเราเพิ่งรับรถคันนี้เข้ามานะคะโดยโดยรวมเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพแบบแบบเต็มที่สมบูรณ์แบบเต็มที่นะแต่ก็คือแบบว่ามันก็แค่แบบเช็คแต่ละเบื้องต้นเราเช็คไปแล้วแหละแต่ตอนนี้ก่อนที่จะออกเราก็จะมีการตรวจเช็คระบบไฟแอร์เครื่องและระบบแก๊สให้อีกทีหนึ่งนะคะตรงนี้เนาะเป็นเป็นติดแก๊สหัวฉีดนะคะตัวนี้เนาะติดแก๊ส
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เอ็น จี วี หัวฉีดที่สำคัญติดมาจากโรงงานเลยนะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่ติดตามตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ
จ้ะ อ่ะงั้นวันนี้ ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับลูกค้าเป็นร้อยคนดู
ค่ะ
อ่ะ
จ้า
ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ